เอาให้ล่วง
เอาเลยคว่ำเลยคว่ำเลย
ฮ่า
เป็นฝ่ายชนะ
ย่ายูฮู ย่าชยโย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย นี่ นี่ เย้ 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 ฮ่าฮ่า นี่นี่นี่ เออเออ นี่เห็นตอนที่ข้าบิดเกลียวทุบหรือเปล่าเล่าเกมเนี้ยข้าคุมเกมไว้ได้หมดเลยนะข้าจะชนะ และเอารางวัลที่ได้มาใช้หนี้ท่านน่ะถ้าไม่ต้องห่วงหรอกนะข้าใช้หนี้แน่นอนนะ
ข้าซาบซึ้งในน้ำใจของเจ้ามาก
นายน้อยล่ะไม่มาเหรอ โอ้โอ้มาโอ้โอ้ เออ อ่าคือ อ่ะอันนี้ เอาไปซี่เขาทำให้เจ้านะเอาไว้ใช้ไงเล่าฮะ
เออ
อืม อ่า
เออ
เหลืออีกสามเกมก็ต้องชนะนะอย่าเพิ่งหนีไปไหนล่ะ